คลิปนี้ก็อยู่กับซามูไรไทยแลนด์นะครับคลิปนี้ผมมาอยู่ที่ปามศิลานะครับแล้วก็ที่นี่ผมมาถ่ายคลิปไทแถนๆนี้บ่อยอยู่แหละแล้วก็ไม่เคยได้แวะเข้ามาเลยนะครับไม่รู้ด้วยว่ามีร้านกาแฟแล้วก็ที่เที่ยวสวยๆแบบนี้นะครับผมก็เลยถือโอกาสนะเอาฝักดาบนะครับมาแนะนําวิธีการพันฝักนะครับซึ่งเป็นการพันฝักแบบไทยนะจะมี2แบบด้วยกันจะเป็นแบบโบราณกับแบบกระดูกงูนะครับ ซึ่งวิธีการวันนี้ผมจะเอาแบบกระดูกงูมาแนะนำให้ชมกันนะครับเดี๋ยวเราพากันเดินเที่ยวที่สวนปามศิลากันก่อนนะครับไปหินก้อนใหญ่นะตั้งอยู่ตรงหน้าสินะตรงนั้นแหละครับผมไปถ่ายคลิปบ่อยมากไปถ่ายคลิปแถวๆรอบๆช่วงนี้ดอกกำลังสวยนะครับ Up. It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. โอเคครับคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนําวิธีการพันฝักดาบแบบไทยนะครับซึ่งจะเป็นการพันแบบกระดูกงูนะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับตัวนี้ผมผมใช้พันกับฝักดาบของญี่ปุ่นนะนะแบบแต่จะพันพันแบบไทยแล้วก็เชือกเชือกพันฝักก็จะเป็นของไทยนะครับซึ่งผมซื้อมาจากสลาสามนะครับตัวนี้นะนี่นะครับลายกระดูกงูก็จะเป็นแนวแบบนี้ตรงนี้จะเป็นลายกระดูกงูนะเห็นไหม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งจะเรียงตัวกันสวยงามเลยนะนี่โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับก็อย่างแรกนะครับที่เราจะใช้ก็ต้องมีฝักดาบนะครับนี่นะฝักดาบผมตัวนี้ผมจะใช้เป็นฝักชิราสยะนะครับตัวนี้เป็นสีไม้แกะนะ่เนาะแล้วก็มีเชือกวันฝักนะเชือกพันฝักตัวนี้ผมจะใช้สีแดงนะครับแต่มันจริงๆมันมีหลายสีนะครับเห็นไหมมีทั้งสีน้ําเงินสีน้าตาลแล้วก็สีดํานะครับแต่ผมจะใช้สีแดงนะ เชือกฟันฝักเชือกฟันฝักเชือกตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะยาวนะยาวประมาณ2.5เมตรนะครับเริ่มแรกนะครับเราให้กระระยะแบบนี้เห็นไหมแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ทําเป็นบ่วงนะครับแบบนี้เอามือสอดเข้าไปแล้วก็ทําเป็นบ่วงแบบนี้นะครับนี่นะเห็นไหมเป็นบ่วงแบบนี้นี่โอเคแล้วก็จับฝากขึ้นมานะครับ หันท้ายฝักมาแล้วก็บ่วงสอดเข้าไปแบบนี้นะครับนี่แล้วก็ดึงตึงเลยแล้วก็ให้เส้นเส้นที่สั้นๆอยู่ทางท้ายฝักนะครับเห็นไหมเส้นสั้นๆอยู่ทางท้ายฝักนะครับแบบนี้โอเคต่อไปเราก็ดึงให้ตึงนะครับต่อไปสังเกตนะครับสังเกตนะครับกระดูกงูมันจะตีเป็นคู่นะครับเส้นฝักมันจะตีเป็นคู่แบบนี้นะครับเนาะ เ,เชือกมันจะตีเป็นคู่แบบนี้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นห่างๆแบบนี้นะครับให้เรานะครับจับเชือกขึ้นมานะครับสังเกตให้ตีเส้นเชือกลงฝั่งนี้นะครับแบบนนี้นะเห็นไหมม้วนขึ้นมาก็ตีลงไปนะครับโอเคประมาณนี้นะเห็นไหมเชือกจะอยู่ให้มันคู่ตัวนี้นะครับแล้วก็ดึงนะครับนี่ <ersch> มันก็จะออกมาเป็นคู่แบบนี้นี่ตัวนี้ก็จะคู่กันฝั่งนี้ข้างหน้าก็จะคู่ตัวนี้นครับต่อไปแล้วก็ตีเส้นคู่ตัวนี้เหมือนกันนี่นะครับใ,ให้ให้ทําเป็นบ่วงแบบนี้แล้วก็สอดลงไปนี่ครับตีเส้นคู่เหมือนกันแล้วก mm ็ดึงทําแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับสลับข้างไปเรื่อยๆเห็นไหมมันก็จะเริ่มเป็นลายกระดูกงูแล้วนะครับเห็นไหมครับแล้วก็ตีคู่ไปเรื่อยๆ ตีคู่สลับไปโอเคผมจะทำไปไปเลยนะครับทําแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับตีคู่กันไปตีคู่กันไปเห็นไหมมันก็ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเป็นลายกระดูกงูขึ้นมาแล้วเห็นไหมมันจะสลับกันไปนะครับ แบบนี้เลยนะนี่นะที่เหลือเดี๋ยวเรามาจัดนะครับตอนนี้มันยังห่างอยู่ใช่ไหมโอเคตีไปเรื่อยๆนะให้สังเกตนะครับให้เชือกทั้งสองฝั่งมันอยู่มันอยู่ในระดับเท่ากันนะให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับเท่ากันประมาณนี้แค่นี้ยังไม่พอนะครับเราต้องตีคู่ไปอีก โอเคเริ่มใกล้เคียงแล้วนะมาต่อไปนะครับต่อไปเราก็ทําแบบนี้เชือกเส้นนี้นะครับแล้วก็ดึงให้มันหย่อนนะครับแบบนี้นะอ่าแล้วก็เอาตัวนี้สอดเข้าไปนี่ให้มันอยู่ในลักษณะน,นี้นะครับแล้วก็ดึงฝั่งนี้ก็ทําเหมือนกันนะครับดึงตัวนี้ออกมานี่นะดึงตัวนี้ออกมา แล้วก็ตัวนี้สอดเข้าไปอันแบบนี้นะนี่สอดเข้าไปก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับเห็นไหมมันเริ่มเป็นเสื้อเชือกตีคู่กันละต่อไปเราก็ดึงนะครับจัดให้มันตึง จดให้มันตึงแล้วก็ด right. ันให้ม um, ันชิดชิด uh กันเห็นไหมดันให้มันชิดชิดกันแล้วก็ดึงแล้วก็ดันดันดันดึงดึงดันดันอยู่ตรงนี้แหละนี่ดึงดันดึงดันดันแล้วก็จะเป็นเพลงนะครับโอเค แล้วก็เราก็จะได้เชือกพันฝักแบบลายกระดูกงูเห็นไหมสวยหรือยงังเห็นไหมครับเรียงกันสวยเลยนะนี่ไม่ยากเลยนะครับส่วนที่เหลือนะครับส่วนที่เหลือเราจะมัดแบบไหนก็ได้นะเพราะว่าพวกนี้เราจะเอาไว้สะพายก็ได้นะครับเพราะว่าเชือกเชือกพันฝกักพวกนี้จริงๆดาบไทยเขา,เาไวสา้สะพายหลังด้วยนะเป็นตัวเชือกสะพายหลังแล้วก็เอาไว้ไว้มัดของด้วยนะครับมันเลยทํามายาวๆนะ เราก็มีวิธีการเก็บเชือกแบบนี้แล้วก็จะมีวิธีการพันแบบโบราณอีกนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเอามาแนะนําคลิปต่อไปก็แล้วกันคลิปนี้เราจะมาแนะนําวิธีการพันแบบกระดูกงูเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับโอเคอากาศเริ่มร้อนมากตอนนี้ผมยืนกลางแดดนะตอนนี้นะสวยไหมโอเคคลิปนี้ผมก็จะทําการรีวิวแล้วก็แนะนําให้ชมกันเท่านี้กันก่อนส่วนใครที่อยากได้ เชือกพันฝากแบบนี้นะก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับโอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ Is up. It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright, it's like luck is raining on me.